ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เปิดโลกกว้าง สร้างความสุข
สนับสนุนข่าวบันเทิงโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน แหล่งรวมดิวชอบกินเที่ยวสไตล์ซุปตา ดับเบิลยู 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 ดอท ตลาดนัดดารา ดอท คอม โคโรล่าอัลติส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับกี้กิรติแล้วก็ใบเตยพรปจีนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของรายการ Nine Entertain ของเรานะคะ เรียกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ กับงาน Nine Entertain Birthday Festival ฉลองครบรอบ สิบสาม ปี Nine Entertain ของเราแล
ใน้วันนี้นะฮะเราก็ยกทัพศิลปินมาเปิดโลกกว้างสร้างความสุขให้กับแฟนรายการของเราครับ
ว
วันนี้มากันนับร้อยชีวิตเลยทีเดียวครับ อยู่กันที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้ครับ
และอย่างที่เห็นทางหน้าหลังนี้นะคะ โอ้โห บรรยากาศวันนี้เนี่ยคึกคักมากๆเลยแหละค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะได้ไปมันกันแบบ non-stop นะคะกับคอนเสิร์ตที่เราจัดให้แบบเต็มๆ
อืม
ตั้งแต่เที่ยงวันยันสี่ทุ่มเลยนะคะเราจะไปเริ่มกันที่วินาทีที่คนบันเทิงเนี่ยเขามาร้องเพลง
ครับ
Happy Birthday to you ให้กับ
Happy birthday to you.
Nine Entertain ของเราค่ะ
ประทับใจและยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับงาน Nine Entertain Birthday Festival ฉลอง สิบสาม ปีรายการ Nine Entertain ที่ลานพาร์คพารากอนสยามพารากอนเพราะอบอุ่นไปด้วยกองทัพคนบันเทิง สื่อมวลชนและแฟนรายการ ที่พาเหรดกันมาร่วมยินดีกับปีที่ สิบสาม ของรายการ Nine Entertain อย่างคึกคัก พร้อมรวบมอบเงินสมทบเข้ามูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กยากไร้ทั่วประเทศ เช่นไทยทีวีสีช่อง สาม สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ค่ายละครบรอดแคสต์ค่ายหนังไฟว์สตาร์ บริษัท บี ซี เทโร ซึ่งต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมแบ่งปันโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชน ร่วมกับ Nine Entertain และอสมท เช่นเดียวกับ สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ
ถือว่าครั้งนี้นะคะเป็นตัวแทนของบอสคาร์นะคะ เรียกได้ว่ามาร่วมสนุกสนานกัน แล้วก็ได้มาร่วมกันทำบุญด้วย ก็ถือว่าเป็นปีครบรอบที่ทั้งสนุกสนานแล้วก็ทำบุญไปด้วยเป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ
นะเราก็เป็นเหมือนตัวแทนของนักแสดงจากเรื่องมอนซ่อนผีนะครับจาก Five Star นะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ สิบสาม ปี Nine Entertain ครับผม แล้วนี้เราไม่ได้มาตัวเปล่านะครับผมเรามีเงินมาสมทบทุนด้วยนะครับผม อะไรครับ
มามอบเงินนะครับสมทบทุนให้แก่มูลนิธิสมเด็จพระเทพครับผมมอบให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
เราก็ยังเป็นตัวแทนจากบ้านโพลิพลัสนะคะ มามอบเงินสมทบทุนเข้ามูลนิธิสมเด็จพระเทพค่ะ อิ่มทั้งความสุขอิ่มใจอิ่มบุญด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญเยอะๆค่ะ
ขณะที่นายศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็ขอเป็นตัวแทนอสมทขอบคุณพันธมิตรบันเทิงต่างๆที่นอกจากจะมีน้ำใจบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กยากไร้แล้วยังส่งศิลปินมาร่วมมอบความสุขให้กับคนไทยที่ลานพาร์คพารากอนในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็อยากจะขอบพระคุณนะครับพันธมิตรนะครับทุกค่ายนะครับที่มาร่วมงานสร้างความสุขสนานคือความสุขให้กับแฟนคลับทุกคนในวันนี้ครับผมคิดว่าเราไม่หยุดนิ่งนะครับนายเอ็นเนี่ยเราสร้างความสุขให้กับประชาชนและแฟนคลับมา สิบสาม ปีย่างเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ นะครับจากนี้ไปเราก็จะมีอะไรนะเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความสุขต่อไป
ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี รายการ Nine Entertain ไม่เคยหยุดยั้ง พัฒนาสร้างสรรค์ทุ่มทุนและทุ่มเท ผลิตรายการคุณภาพสู่สายตาผู้ชม จากรายการข่าวบันเทิงเล็กๆ จนกระทั่งได้รับการยอมรับจากผู้ชม และบุคลากรในวงการบันเทิง ตลอดจนสื่อบันเทิง กระทั่งทุกวันนี้ Nine Entertain เติบโตแข็งแรง จนสามารถแตกหน่อต่อยอดสู่รายการประเภทต่างๆ เพื่อนำเสนอสาระความรู้ดูสนุกแก่ผู้ชม ได้หลากหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้น และจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้อย่างแน่นอนค่ะ
สิบสาม ปี Nine Entertain Entertainment and Expertise เราก็หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ จะจับตารอดูความเคลื่อนไหวของรายการ Nine Entertain ของเราเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราสองคนเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนอะที่จะได้ทำอะไรที่ใหม่ๆ แต่ว่าดียิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลย
ใช่แล้วครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับก้าวใหม่ๆของรายการ Nine Entertain และก็รายการในเครือนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมฮะไปดูภาพบรรยากาศความประทับใจของทั้งเหล่าศิลปินดารา
ค่ะ
และก็แฟนรายการที่มาร่วมงาน Nine Entertain Birthday Festival ครับ
Nine Entertain ยังคงได้รับไมตรีจิตจากมิตรสหายในวงการบันเทิงมาอย่างสม่ำเสมอค่ะ เห็นได้จากงาน Nine Entertain Birthday Festival ที่มีศิลปิน นักร้อง นักแสดง ดีเจ ไปจนถึงพิธีกรแถวหน้า สละเวลาเดินทางมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ โดยทุกคนต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกผูกพันกับรายการข่าวบันเทิง ที่นำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเขามายาวนานถึง สิบสาม ปีแล้วล่ะค่ะ
ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นแฟนรายการ Nine Entertain มาตั้งแต่ตั้งแต่ปีแรกเลยจำได้ว่าแบบติดตามข่าวเพื่อนๆ และข่าวตัวเองตลอดเวลา <laughs> ในรายการค่ะ
ดูพี่แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐมาแบบ หลายปีมากแล้วอ่ะแล้วเป็นผมว่าเขาเป็นเป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิงที่ที่ดูดูแบบมีความกวนมีความเล่นหูเล่นตาอะไรเงี้ยผมชอบครับผม
ไปสิงคโปร์ด้วยกันครั้งหนึ่ง สนุกมากพี่ๆนายเอ็นน่ารักมากแล้วก็ดูแลเราดีมาก แล้วก็ทริปนั้น ทริปนั้นรู้สึกไปกับน้องตัวด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทริปในความทรงจำอีกทริปหนึ่ง
สำหรับศิลปินบางคนงาน Nine Entertain Birthday Festival สองพันสิบห้า ฉลอง สิบสาม ปีรายการ Nine Entertain เมื่อวานนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มาเป็นส่วนหนึ่ง จึงรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็อบอุ่นกับบรรยากาศที่น่าประทับใจนี้ค่ะ
แน่นอนเลยครับ ไม่รู้เลยว่าทำไม Nine Entertain ถึงอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้เนาะมีแฟนคลับแหนาหนาแน่นมากๆนะครับ แล้วก็มีคนติดตามหนาแน่นมากๆ
ความผูกพันที่เรามีมาตั้งแต่แรกเลยที่เข้าวงการมากับ Nine Entertain เนี่ยต้องต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวมาในวงการเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ทุกๆวันเกิดของถังเบียร์เนี่ยจะมีพี่ๆทีมงานของ Nine Entertain เนี่ยไปสัมภาษณ์แล้วรู้สึกผูกพันมากๆครับเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
ต้องบอกเลยว่าเราได้มีโอกาส เจอกับ Nine Entertain เพราะว่าตอนนั้นเราขึ้น บี ที เอส กลับจากการประกวด แล้วเราอยู่บน บี ที เอส เราก็มองลงมาข้างล่าง ตอนนั้นจะเป็นครบรอบ สิบสอง ปีของ Nine Entertain ครับ แล้วพอดีเราก็เลยคุยกันเล่นๆว่า จะมีไหมสักครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งที่เราจะได้เล่นลานพาร์คของกับ Nine Entertain ซึ่งวันนี้มันมาถึงแล้ว เราก็รู้สึกว่า มันมันเกินฝันจริงๆ
จะบอกว่า Nine Entertain นี้ไม่เคยทิ้งเกลเลยนะ ไม่ว่าจะเกลจะมีมีงานใหม่ หรือว่ามีอัปเดตชีวิตอะไร Nine En ไม่เคยทิ้งเกลเลย และส่วนใหญ่ Nine En จะมาเป็นสาขาเป็นเจ้าแรกเลยสำหรับการที่จะเอาเรื่องราวของเกลสื่อสารให้กับแฟนๆเนาะ และปีนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นถือว่าเป็นเกียรติของเรา ที่ได้มา ขึ้นเวทีเพื่อจะสร้างความสุขให้กับแฟน Nine En เนาะแล้วก็จะเต็มที่สำหรับวันนี้
ไม่เฉพาะดารานักร้องที่มาร่วมยินดีกับโอกาสครบรอบ สิบสาม ปี Nine Entertain งานนี้ยังมีแฟนคลับนับหมื่นที่ตั้งใจใช้โอกาสนี้มารอสบตาศิลปินคนโปรดของพวกเขาด้วย โดยเฉพาะแฟนคลับชาวจีนที่ตั้งใจเดินทางมากระทบไหล่ใกล้ชิดกับนักแสดงจาก Love Sick The Series ค่ะ
White and Captain, cause I love him very much. He is so cute. บรรยากาศชอบศิลปินแล้วก็เหมือนแบบชอบ location ด้วยค่ะ เหมาะเหมาะที่จะจัดงานนะคะ
เป็นงานที่สนุกมากค่ะ คือทำให้ให้แบบว่าเออทุกคนมาแบบมาเจอศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพลงแบบสนุกสนุกมาให้เราฟังด้วยค่ะ
และอากาศจะร้อนแค่ไหนชาว Nine Entertain ก็ได้ดับกระหายคลายร้อนกับเครื่องดื่มของคาเฟ่อเมซอนที่ยกมาให้บริการกันถึงที่เลยละค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับก็ขอเป็นตัวแทนทีมงานครับขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับที่มีส่วนร่วมทำให้
ค่ะ
Nine Entertain มีวันนี้ สิบสาม ปีแล้วครับ
และแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราไปพักเบรกกันแป๊บนึงดีกว่าค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าหลังพักโฆษณานะคะ มหกรรมคอนเสิร์ตสนุกๆจากศิลปินที่คุณชื่นชอบรออยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยสักครู่ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเออเราคิดถึง Nine Entertain เสมอ แล้วก็อยากให้มี Nine Entertain ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อีกนานๆเลยครับผม